หจก.นิคมบริกรรมก่อสร้างตั้งมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เราเริ่มทำตั้งแต่งานเล็กๆ แล้วก็เริ่มขยายมาเรื่อยๆ จนมาทำงานก่อสร้างงานถนนเนี่ย ก็เลยต้อง ไปซื้อแบ็คโฮแบรนด์ต่างๆมาใช้ก่อน จากที่เราใช้แบรนด์ยุโรปหรือแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยมาเห็นรถจีน ราคามันค่อนข้างต่างกัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางบริษัทLiuGongนะครับ ให้เอารถมาทดลองใช้ก่อน ก็ใช้อยู่ประมาณสัก สาม เดือน ใช้มาเรื่อยๆ ซื้อมาคันแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อจากนั้นมาก็ไม่กี่เดือนก็ซื้อเพิ่มเรื่อยๆ ก็ถือว่าแบรนด์LiuGongเนี่ยเป็นรถที่มีคุณภาพ และมีการบริการหลังการขายที่ดีนะฮะ สั่งอะไรไปเช็คไปก็รวดเร็วทันใจนะครับ อะไรก็ถูกกว่า เราก็เลยลองใช้แต่รถจีนมาเลย ตั้งแต่นั้นมาก็รถยุโรป ก็ไม่ค่อยได้ซื้อ ต้นทุนเลยถูก เลยคืนกำไรได้ไวกว่า อยากจะแนะนำลูกค้าที่สนใจรถจีนปัจจุบันนะฮะ ยี่ห้อLiuGongนี่เนี่ย ผมว่า มีมาตรฐานแล้วก็มีการบริการที่ดีครับ
ขับมาก็หลายปีสิบกว่าปีนะครับแต่ลองมาขับของLiuGongเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับดีเลยครับผู้กีใหญ่ตักเร็วทันใจดีครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมดีมากเลยครับตัวใหม่นี่เก๋งกว้างใหญ่แอร์เย็น control เบาเดี๋ยวนี้เขาปรับเป็นโหมดภาษาไทยหมดปรับง่ายจูนง่ายอะไรได้หมดครับกดปุ่มอะไรเงี้ยเราแบบเราอ่านได้หมดทุกอย่างเลยครับLiuGong เก้าสองสอง อี ดุดันไว้ใจได้
ส่วนที่อยู่หน้างานปัจจุบันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองเจ็ดแปดขยายไหลจาก แปด เมตรเป็น สิบสอง เมตร ระยะทางก็ สาม กิโล เครื่องจักรส่วนใหญ่เนี่ยทางLiuGongนะที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดเป็นหลักรุ่น เก้าสองศูนย์ อี กับ เก้าสองสอง อี ที่เลือกใช้เพราะว่าLiuGongเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีประหยัดน้ำมันกว่า เวลาเราเรา clearing เนี่ยบุ้งกี่ใหญ่เนี่ยเวลาขุดตักเนี่ยมันก็จะไวขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพก็คือ control ที่รวดเร็ว เครื่องจักรLiuGongนะครับถ้าทุกท่านลองใช้แล้วรับรองจะติดใจครับ